สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
ค่ะเริ่มกันด้วยสถานการณ์ในเอธิโอเปียนะคะนายมาเลสเซนาวี ผู้นำเฉพาะการของเอธิโอเปีย กล่าวปราศรัยต่อประชาชนเป็นครั้งแรกในกรุงแอดดิสอาบาบา นับตั้งแต่ฝ่ายกบฏแนวร่วมปฏิวัติประชาธิปไตยประชาชนเอธิโอเปีย หรือ อี พี อาร์ ดี เอฟ
Half the population
ยึดนครหลวงได้เมื่อวันอังคารที่แล้วว่า
the Ethiopian Orthodox Church, the rest are Muslims.
อดีตผู้นำ มาร์กซิสซึ่ง ปกครองประเทศได้ทำให้เอธิโอเปียต้องประสบกับ
Religion is important here,
สภาวะล้มละลาย
for the lives of so many hang by a thread.
นายเซนาวีส่งสารดังกล่าวถึงประชาชนนับล้าน คน
Seventeen years of President Mengistu's Marxism will not change that.
ซึ่งกำลังเผชิญกับการอด อาหารอยู่ในขณะนี้
Neither will Ethiopia's new leaders, whatever political concoction they turn out to be.
ขณะเดียวกันประชาชนชาวเอธิโอเปียได้ไป ชุมนุมกันตาม โบสถ์ต่างๆในกรุงแอดดิสอาบาบา เพื่อสวดมนต์วิงวอน
It was peaceful enough for the old regime today.
ให้บังเกิดสันติภาพ ภายหลังจากที่ทำสงครามกลางเมืองกันมาเป็นเวลาสามทศวรรษ
two hundred eighty of the ministers, generals and senior officials under Mengistu are being held in the grounds of the Addis Political School.
ทั้งนี้ประชากรครึ่งหนึ่งของประเทศ นับถือศาสนา คริสต์นิกายออร์โธดอกซ์ ส่ วนที่เหลือส่วนใหญ่
They chained themselves up and now spend their days in its rather pleasant grounds.
นับถือศาสนาอิสลาม รายงาน แจ้งว่าเจ้าหน้าที่ในคณะรัฐบาลชุดก่อนซึ่งสร้างความหวาดกลัวให้กับ
The circumstances would change them.
ประชาชนได้ถูก
Uh, indeed, everybody exchange such a
ควบคุมตัวมา ตั้งแต่เมื่อวัน
like the new government, for example,
ศุกร์ ในจำนวนนี้มีอดีตรองประธานาธิบดีฟิเซฮาเดสตาซึ่งกล่าวเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี้ว่าเขารู้สึกผิดหวังในตัวประธานาธิบดีเมงกิสตูไฮเรมาเรียม ผู้ซึ่งปกครองประเทศมาเป็นเวลา สิบสี่ ปีรวมอยู่ด้วย โดยช่วงเวลาดังกล่าวเอธิโอเปียต้องเผชิญกับสงคราม การเข่นฆ่าทางการเมือง การละเมิดสิทธิมนุษยชน และการพยายามที่จะปกปิดสภาวะทุพทุพพิกภัยจากโลกภายนอก เป็นที่หวั่นเกรงกันว่าสภาวะทุพพิกภัย
The new regime has promised no reprisals, no vendettas, no tribal force.
จะแผ่ขยายออกไปใน เอธิโอเปีย แต่ก็ได้มีการเปิดค่ายเลี้ยงดูประชาชนขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
If they keep that promise, it would not just be unusual or unprophetic, it would be unique.
ค่ายแห่งหนึ่ง ในจำนวนนี้ ให้การเลี้ยงดู เด็กฝาแฝดเป็น พิเศษด้วย ทั้งนี้การให้กำเนิดทารกฝาแฝดเป็น สิ่งที่เกิด
The new leader, Meles Zenawi, warned people to be on their guard against agents of the old regime.
ขึ้นโดยทั่วไปในเอธิโอเปีย แต่ปรากฏว่า เด็กเหล่านี้ได้เสีย ชีวิตลงเกือบครึ่งหนึ่ง
He went on Ethiopian television and said the country had been bankrupted in economic and human terms.
รายงานแจ้งว่ามีเด็กฝาแฝด กว่าสี่ร้อยคู่ ได้รับ การช่วยเหลือด้านอาหารและยารักษาโรคอยู่ที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้า
He had no magic solutions, he said.
เอ ธิโอเปียทรัสต์ ออร์เฟเนล โดยมารดาของเด็กฝาแฝดเหล่า
Still, people who can semi-practically reopen this morning after the fighting.
นี้ช่วยออกค่าใช้จ่ายของโครงการ โดย หาเงินจากศูนย์แห่งนี้ด้วยการ
This is a special one for tourists.
ทำงาน และขายสิ่งที่ พวกตนผลิต
Twin births are twice as common here as elsewhere,
ได้ ทั้งนี้แหล่งที่มาของรายได้ของ มารดาของเด็กทารกเหล่านี้อย่างหนึ่งได้แก่การผลิตเครื่องเทศ
but almost half of them.
เพื่อนำออกขายในเอธิโอเปีย รวมทั้งในตลาดต่างประเทศด้วยค่ะ
ส่วนที่ญี่ปุ่นนั้นได้เกิดเหตุภูเขาไฟระเบิดมีผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บนะคะ เมื่อวานนี้ภูเขาไฟอุนเซนในเขตนางาซากิภาคใต้ของญี่ปุ่นได้เกิดระเบิดพ่นละอองเถ้าถ่านและหินละลายลงมาจากภูเขา เป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่ตำรวจผู้หนึ่งเสียชีวิตในรถตรวจการ กับมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกอย่างน้อย ยี่สิบ คน และสูญหายไปประมาณ ยี่สิบ คน ซึ่งก็รวมทั้งผู้สื่อข่าว สิบ คน สำหรับผู้ได้รับบาดเจ็บส่วนใหญ่เป็นอาสาสมัครบรรเทาสาธารณภัยและเจ้าหน้าที่หน่วยบริการฉุกเฉินอื่นๆ ซึ่งได้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลท้องถิ่น เนื่องจากมีบาดแผลไฟไหม้ ละอองเถ้าถ่านที่พ่นออกมาจากภูเขาไฟทำให้เกิดไฟป่าในขณะที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิง ไม่สามารถเข้าไปใกล้บริเวณที่เกิดเพลิงไหม้ได้เพียงพอ เพื่อตรวจสอบบ้านที่เกิดเพลิงไหม้ ทางการได้อพยพประชาชนซึ่งอยู่ในบริเวณโดยรอบภูเขาไฟอุนเซนออกจากที่นั่น ก่อนที่ภูเขาไฟจะเกิดระเบิดครั้งใหม่เมื่อวานนี้ แต่เจ้าหน้าที่หวั่นเกรงว่าความสูญเสียอาจเพิ่มขึ้นกว่านี้ ต่อมาเมื่อวานค่ะเจ้าหน้าที่ได้เตือนผู้ที่อาศัยอยู่ในเมืองชิมาบาร่าที่ตั้งอยู่เชิงภูเขาไฟอุนเซนประมาณ หกพัน คนให้อพยพออกจากบ้านเรือนแล้ว
出されたことから、全員こちらを後にして。
มาดูเรื่องของตลาดหุ้นของสหรัฐนะคะ เมื่อวานนี้ดัชนีเฉลี่ยหุ้นอุตสาหกรรมดาวโจนส์ที่ตลาดนิวยอร์กของสหรัฐนั้นปรับตัวสูงขึ้นติดต่อกันเป็นวันที่ หก โดยปรับตัวสูงขึ้น เจ็ดจุดแปดสาม จุด ปิดที่ระดับ สามพันสามสิบห้าจุดสามสาม เนื่องจากได้รับแรงกระตุ้นจากความหวังที่ว่าเศรษฐกิจของสหรัฐจะพ้นจากภาวะถดถอยในเร็วๆนี้ อย่างไรก็ตามเมื่อวานนี้ดัชนีดาวโจนส์ปรับตัวลดลงน้อยกว่าการซื้อขายในช่วงแรกของวันศุกร์เมื่อนักลงทุนพยายามจะทำกำไรจากการปรับตัวขึ้นของตลาด แต่การซื้อขายเพื่อทำกำไรในระยะสั้นก็ไม่สามารถที่จะหยุดยั้งการปรับตัวสูงขึ้นของตลาดหุ้นวอลล์สตรีทได้
และสหรัฐนั้นต้องการให้อิรักจ่ายค่าปฏิกรรมสงครามร้อยละห้าสิบจากรายได้ของน้ำมันนะคะ เมื่อวานนี้สหรัฐได้ปฏิเสธข้อเสนอแนะของนายฮาเวียร์ เปเรส เดเควยาเลขาธิการสหประชาชาติที่ว่าอิรักจะต้องจ่ายเงิน ร้อยละสามสิบของรายได้น้ำมันในอนาคตเป็นค่าปฏิกรรมสงคราม
thirty percent level suggested is adequate to compensate on a timely basis Kuwaitis and the others who have suffered so grievously at Iraq's hands.
นางมาร์กาเร็ต ทัตไวเลอร์โฆษก กระทรวงต่างประเทศสหรัฐ แถลงว่า สหรัฐไม่คิดว่าจำนวนเงินร้อยละ สามสิบจากรายได้น้ำมันของอิรัก
As a result of the damages incurred
ตามที่เลขาธิการสหประชาชาติเสนอมานั้น
and Iraq's continued repressive policies,
จะเพียง พอที่จะชดเชยค่าเสียหายที่ชาวคูเวตและชาติอื่นๆได้รับ
we believe the figure suggested is too low.
จากน้ำมือของ
We are in consultation with the other members of the Security Council concerning our belief
อิรัก นางทัตไวเลอร์กล่าวว่าเมื่อ พิจารณาความเสีย
that the ceiling should be
หายที่เกิดขึ้นและท่าทีที่เมินเฉยของอิรักในเรื่องนี้ สหรัฐคิดว่าจำนวนเงินที่อิรักจะต้องจ่ายเป็นค่าปฏิกรรมสงครามจากรายได้น้ำมันควรจะเป็นร้อยละห้าสิบและทางสหรัฐจะหารือเรื่องนี้กับสมาชิกชาติอื่นๆของคณะมนตรีความมั่นคงต่อไป อย่างไรก็ตามคณะมนตรีความมั่นคงยังไม่ได้กำหนดวันที่จะหารือกันถึงเรื่องค่าปฏิกรรมสงครามของอิรักนี้เลยค่ะ
ทางด้านโทรทัศน์ เอ็น บี ซี ก็รายงานเมื่อวานนี้นะคะ เป็นที่คาดว่าคณะกรรมาธิการกิจการทหารของวุฒิสภาสหรัฐจะเห็นชอบกับร่างพระราชบัญญัติที่อนุญาตให้ผู้หญิงร่วมมีบทบาทในการสู้รบในสงครามได้ในเดือนหน้า โทรทัศน์ เอ็น บี ซี อ้างถ้อยแถลงของเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกระทรวงกลาโหมสหรัฐว่าสหรัฐไม่สามารถห้ามผู้หญิงร่วมทำการรบและตัดโอกาสที่จะได้เลื่อนตำแหน่งสูงขึ้นเท่าเทียมกับผู้ชายได้อีกต่อไป ก่อนหน้านี้ในปฏิบัติการพายุทะเลทรายนั้น เมื่ออิรักยิงขีปนาวุธสกัดถล่มฐานทหารของสหรัฐที่เมืองดารานในประเทศซาอุดิอาระเบีย ปรากฏว่ามีผู้เสียชีวิต ยี่สิบแปด คน ในจำนวนนี้เป็นหญิง สาม คน นอกจากนี้พันตรีหญิงรอนดาคอร์แมนยังได้รับบาดเจ็บและถูกจับกุมตัวระหว่างทำสงครามกับอิรัก ทั้งนี้จะได้มีการเปลี่ยนแปลงกฎหมายให้ผู้หญิงร่วมทำการสู้รบได้ ร้อยโทหญิงลินดาไฮและร้อยโทหญิงคาร่าฮัลกรีนอาจจะไม่ต้องทำหน้าที่แค่เพียงขับเครื่องบินนำทหารจากเรือบรรทุกเครื่องบินซึ่งส่วนใหญ่เป็นชายไปปฏิบัติการรบก็ได้ ร้อยโทหญิงไฮกล่าวว่าเธอสามารถปฏิบัติหน้าที่ในเครื่องบินรบหรือเครื่องบินอื่นๆของกองทัพเรือได้เช่นเดียวกับผู้ชาย ส่วนทางด้านร้อยโทหญิงคริสกรีน นักบินประจำเครื่องบิน เอฟ สิบสี่ ซึ่งประจำการอยู่บนเรือบรรทุกเครื่องบิน Forrestal ของสหรัฐกล่าวว่าผู้หญิงก็มีสัญชาตญาณในการสังหาร และต้องการโอกาสที่จะแสดงความสามารถนั้นออกมา
Don't drink a lot of coffee or sodas before you go fly.
There they are, coming to the break.
I can do anything a man can do in a jet or any other airplane in the Navy.
And my fangs can grow as long as anybody else's when the, when the time comes, and I, I mean, I don't like to lose.
You can't deny a woman who has killer instinct the opportunity to try to express it.
และที่อิสราเอลนะคะ หลุมฝังศพของชาวยิวหลายส่วนได้ถูกทำลายลงสงสัยกันว่าจะเป็นฝีมือของชาวปาเลสไตน์ค่ะ เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี้หลุมฝังศพของชาวยิวหลายหลุมบนภูเขา Mount Olive ที่นอกเมืองเก่าของกรุงเยรูซาเล็มได้ถูกทำลายรายงานนั้นแจ้งว่าหินจารึกที่หลุมฝังศพได้ถูกทำลายลงประมาณ สี่สิบ หลุม เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เริ่มทำการสืบสวนหาคนร้าย เมื่อพบว่าหลุมฝังศพเหล่านี้ได้ถูกทำลายลงในตอนเช้าวันจันทร์ ทั้งนี้สุสานของชาวยิวตั้งอยู่ติดกับหมู่บ้านซิลวันของชาวอาหรับนะคะ และเจ้าหน้าที่ตำรวจอิสราเอลสงสัยว่าการกระทำครั้งนี้จะเกิดจากน้ำมือของชาวปาเลสไตน์ที่อาศัยอยู่ในบริเวณดังกล่าว
בעיקר הורידו את הראשים האלה, נכון?
ค่ะไปที่อังกฤษนะคะเมื่อวานนี้เจ้าชายวิลเลียมพระโอรสองค์โตของเจ้าฟ้าชายชาลมกุฎราชกุมารแห่งอังกฤษและเจ้าหญิงแห่งเวลส์ทรงเข้ารับการรักษาบาดแผลที่ศีรษะ
Afternoon at Ludgrove Preparatory School near Wokingham.
ที่โรงพยาบาล เกรทออมอนสตรีทในกรุงลอนดอน
He's been a pupil there since last September.
หลังจากที่ทรงได้รับอุบัติเหตุเนื่องจาก ถูกไม้ตีกอล์ฟ
Reports say the eight-year-old prince was playing during a lunch break when he was hurt.
ขณะที่กำลังทรง เล่นกับพระสหาย ในช่วงเวลาพักกลางวันที่
It's believed he received head and facial injuries.
โรงเรียนลุดโกลฟ ในเมืองวอกิงแฮมแคว้นเบิร์ก เชียร์ ของอังกฤษนะคะ
A member of the Royal Protection Squad is said to have driven him to the Royal Berkshire Hospital in Reading,
เจ้าชายวิลเลียม พระชนมายุแปด พรรษาซึ่งเป็นรัชทายาทผู้สืบราชบัลลังก์อังกฤษ
six miles away.
ลำดับที่สอง
He was treated in the casualty department.
ทรงได้รับการรักษาในชั้นต้นที่ โรงพยาบาล
Staff at the hospital put special contingency plans into action,
รอยัลเบิร์กเชียร์โดย ภรรยาของอาจารย์ใหญ่ พร้อมด้วย ตำรวจราชองครักษ์
measures prepared after the prince started going to the nearby school.
ตามเสด็จไปด้วย แ ละหลังจากแพทย์วินิจฉัยว่าไม่จำเป็นต้อง
The Princess of Wales arrived at the hospital shortly after her son to be by his side.
เย็บบาดแผลจึงได้ส่งตัวพระองค์ขึ้นรถพยาบาล ไปยังโรงพยาบาลเด็กที่ถนน เกรทออมอน
Prince of Wales was also there.
ในกรุงลอนดอน โดยมีเจ้าหญิงแห่งเวลส์เสด็จไปด้วย
According to Buckingham Palace, Prince William had been chatting to them,
ส่วนเจ้าฟ้าชาย ชาลพระบิดาก็ได้
although they wouldn't comment further on his condition.
เสด็จตามไปโดยรถยนต์พระที่นั่ง
Prince William, who's second in line to the throne, is reported to have needed stitches,
ผู้ที่เห็นเหตุการณ์เล่า ว่าเจ้าชายวิลเลียมทรงมีน้ำ พระทัยกล้าหาญและไม่
and his headmaster at Ludgrove confirmed the prince had been hit on the head.
ทรงกันแสง เลย
A short time ago, he left the Royal Berkshire in an ambulance. It's believed he's being transported.
ขณะเดียวกันนะคะที่ไอร์แลนด์เหนือได้เกิดเหตุก่อการร้ายขึ้นอีกแล้ว เมื่อวานนี้ทหารอังกฤษในไอร์แลนด์เหนือได้ยิงผู้ก่อการร้ายกองทัพกู้ชาติไอริชหรือว่า ไอ อาร์ เอ เสียชีวิตไป
The I R A men died burst into flames after the soldiers opened fire.
สามคน ในการซุ่มโจมตีในไอร์แลนด์เหนือ
It was clearly hit a large number of times.
และภาย หลังจากที่ทหาร อังกฤษประกาศข่าวการเสีย ชีวิตของผู้
The vehicle next to it went on fire too.
ก่อการร้าย กองทัพกู้ชาติไอริช กองกำลังรักษาความ
The security forces say that what they call an I R A unit was driving down the village main street to carry out a gun attack
ปลอดภัยก็รายงาน ว่า กองทัพกู้ชาติ ไอริชได้โจมตีฐานที่ตั้งทาง ทหารใกล้กับเมืองเอนิสคิ เลนโดยระเบิด
on workmen near the bridge at the end of it.
ซึ่งนำมากับรถบรรทุกแต่ไม่มีรายงานเกี่ยวกับความ
There are few details about exactly what happened
สูญเสีย เจ้าหน้าที่ตำรวจแถลงว่าผู้ก่อการร้ายสามคนถูกยิงเสียชีวิตที่หมู่บ้านโคอัดเขตไทโลน หลังจากที่ทหารจากกรมบริการทางอากาศพิเศษหรือ เอส เอ เอส ตรวจพบ รายงานแจ้งว่ารถที่ผู้ก่อการร้ายขโมยมีรอยกระสุนปืนและถังน้ำมันระเบิดเกิดเพลิงลุกไหม้ เผาผู้ก่อการร้ายทั้งสามจนจำไม่ได้ กระบวนการซินเฟนซึ่งเป็นฝ่ายการเมืองของกองทัพกู้ชาติไอริชระบุชื่อผู้ก่อการร้ายที่เสียชีวิตทั้งสามว่าชื่อปีเตอร์ไรอัน โทนี่ดอลลิส และลอเรนซ์แมคนารี
Lawrence McNally and Tony Doris. Peter Ryan's been on the run from the security forces since nineteen eighty-one, when he escaped from prison in Belfast, and Lawrence McNally.
เมื่อวานนี้นะคะทางด้านสหรัฐได้เรียกร้องให้รัฐบาลจีนปล่อยตัวผู้ที่ถูกควบคุมตัวไว้ภายหลังการเคลื่อนไหวเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยที่จัตุรัสเทียนอันเหมินเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นางมาร์กาเร็ต ทัตไวเลอร์โฆษกกระทรวงต่างประเทศแถลงว่าขั้นตอนสำคัญที่จีนสามารถดำเนินการเพื่อรักษาบาดแผลที่เกิดจากทหารรัฐบาลสังหารนักศึกษาไปเป็นจำนวนมากก็คือการปล่อยตัวผู้ที่แสดงความคิดเห็นทางการเมืองอย่างสงบให้เป็นอิสระ นางทัตไวเลอร์กล่าวว่าตัวเลขของทางการจีนที่เชื่อถือได้แจ้งว่ามีผู้ถูกควบคุมตัวเนื่องจากการประท้วง หนึ่งพันแปดร้อยสี่ คนและได้รับการปล่อยตัวไปแล้ว เก้าร้อยเจ็ดสิบ คนค่ะ
เดี๋ยวไปดูเรื่องราวความคืบหน้าของเรื่องโทรศัพท์สามล้านเลขหมายจากท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ
ค่ะแล้วก็มีเรื่องโครงการสวนป่าเศรษฐกิจด้วยค่ะ
เป็นคนเด่นคุณงามสง่าเหนือกว่าบุรุษใด รู้ว่าคุณทำได้ยังไง ในความเป็นหนึ่งของคุณ ชั่วล้านชั่วลูก ถ่ายทอดกันมานานวัน จิเลต สิ่งที่ดีสำหรับผู้ชายจิเลต สิ่งที่ดีสำหรับผู้ชาย
Mazda Astina หนึ่งจุดแปด ไอ โฉบเฉี่ยว ท้าทายทุกสายตา
Wouldn't it be nice if we were older? Then we wouldn't have
สีสันของชีวิตวิไลแบบแคลิฟอร์เนีย บ้านวิลล่าแคลิฟอร์เนีย วิลล่าแคลิฟอร์เนีย ถนนติวานนท์ สอบถามวันนี้
ที่นี่ที่ไหนใครๆก็อยากไปเที่ยวสำคัญอย่างเดียวคุณพร้อมหรือไม่ สวัสดีค่ะธนาคารกรุงไทยเรามีบริการสินเชื่อเพื่อการท่องเที่ยวค่ะสินเชื่อเพื่อการท่องเที่ยวธนาคารกรุงไทย
คุณเป็นคนเด่นคุณงามสง่าเหนือกว่าบุรุษใด ชั่วล้านชั่วลูกถ่ายทอดกันมานานวันจิเลตสิ่งที่ดีสำหรับ
มาดูเรื่องปัญหาโทรศัพท์สามล้านเลขหมายซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีจะเป็นผู้พิจารณาตัดสินใจด้วยตนเองนะคะ ในตอนเช้าวันนี้ที่ทำเนียบรัฐบาลนายอานันท์ปันยารชุนนายกรัฐมนตรีได้ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าได้เชิญบริษัท ซี พี Telecom มาเจรจาที่ทำเนียบรัฐบาลในตอนบ่ายของวันนี้ ประเด็นที่จะเจรจากันก็คือเรื่องผลประโยชน์ของชาติ และจะมีการทำการค้าด้วยระบบผูกขาดไม่ได้ ซึ่งถ้าการเจรจาเป็นไปในแนวทางเดียวกันก็อาจจะเป็นผลสำเร็จ
คงไม่ใช่หนไม่ใช่ครั้งเดียวเสร็จครับ
วันนี้เป็นการ วันนี้มุ่งผลตรงไหนฮะ เจรจาเสร็จ
ก็มุ่งผลว่าต้องพูดกันเข้าใจในเรื่องหลักการซะก่อนนะฮะ ถ้าเปิดตกลง ถ้าเปิดไปในแนวทางเดียวกัน ก็มีทางที่จะเจรจาให้สำเร็จแต่ถ้าเปิดปรากฏว่า
ไม่
เป็นการพูดกันคนละแนวทางนะฮะ อันนั้นโอกาสที่จะสำเร็จก็คงไม่มีครับ
ไม่ทราบตอนนี้คณะทำงานสี่คนของท่านยัง มีหน้าที่อยู่หรือเปล่าฮะ
ก็เป็นอยู่ในทีมของผมครับ
ยังไม่สลายตัวใช่ไหมฮะ
ไม่สลายตัวครับเพราะว่าในในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีคมนาคมกับรัฐมนตรีช่วยคมนาคมกับในฐานะที่เป็นกรรมการของ
ยังสาม
องค์การโทรศัพท์เขาก็มีส่วนรับผิดชอบด้วยแต่เรื่องของการเจรจาในเรื่องการการตัดสินใจเป็นเรื่องของผมครับ
ท่านคะเรียนถามถึงประเด็นที่จะพูดกับ ซี พี ในวันนี้ไม่ทราบว่าจะมีประเด็นอะไรบ้างคะ
ก็ประเด็นก็ไม่มีอะไรมากก็อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับในแง่ของรัฐบาล
เอาเรื่องคนละ
ในแง่ของประเทศชาติแล้วเนี่ย การทำการค้าโดยผูกขาดเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ครับเราต้องการให้มีการแข่งขันเราต้องการให้มีการค้าโดยเสรีแต่ถ้าเกิดได้รับสัมปทานไปก็คงจะเป็นระยะหนึ่งที่เขาคงจะได้มีการทำธุรกิจในลักษณะเชิง ผูกขาดนะฮะ ระยะหนึ่งเท่านั้นเพื่อให้สมกับการคุ้มค่ากับการลงทุนแต่ระยะนั้นจะต้องเป็นระยะสั้นฮะ
ส่วนทางด้านพลเอกอิสรพงษ์หนุนภักดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะประธานบอร์ดองค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทยได้ให้สัมภาษณ์เช่นเดียวกันว่า เรื่องปัญหาโทรศัพท์สามล้านเลขหมายนายกรัฐมนตรีจะเป็นผู้ตกลงและสั่งการ และในการเจรจากับ ซี พี ตนจะเข้าร่วมเจรจาด้วยหรือไม่
คณะทำงาน
ขึ้นอยู่ที่นายกรัฐมนตรีจะเป็นผู้สั่งการลงมา
ทั้งสี่ท่านก็จะไปรายงานกับท่านนายก
ตนเองเป็นผู้ปฏิบัติ
และท่านนายกท่านก็จะสั่งการ
ปัญหาในการแบ่งโซนจะเห็นด้วยหรือไม่ขณะนี้ยังไม่มีการพูดถึง
ท่านเห็นด้วยไหมฮะในการแบ่งโซน
ยังไม่ได้พูดกันนี่ครับว่าจะแบ่งโซนหรือไม่แบ่งโซนอะไรต้องท่านนายกท่านเป็นคนสั่งท่านสั่งอะไรมาก็ต้องทำได้ทั้งนั้นนะครับ คณะกรรมการบอร์ดก็ดีประธานก็ดีนั้นน่ะถือว่าเป็นผู้ปฏิบัติที่จะต้องปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาท่านตกลงใจสั่งการยังไงมาเราต้องทำได้ แต่อย่าไปออกความเห็นในสิ่งที่ยังไม่ได้รับคำสั่งนะครับ
แล้วปัญหาทางเทคนิคจะไม่เกิดขึ้นต่อการแบ่งโซนนี่แหละฮะ
ดีค่ะก็ยังไม่ได้ทราบเลยว่าจะแบ่งหรือไม่แบ่งยัง
และในกรณีที่เจ้าหน้าที่ป่าไม้ห้วยขาแข้งถูกลอบยิงเสียชีวิตนะคะ นายอานัทอาภาภิรมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวเมื่อตอนเช้าของวันนี้ค่ะ ที่ทำเนียบรัฐบาลเกี่ยวกับเรื่องที่เจ้าหน้าที่ป่าไม้ในหน่วยซับฟ้าผ่า ของเขตป่าสงวนห้วยขาแข้ง ซึ่งถูกนายพรานที่ลักลอบเข้าไปล่าสัตว์ป่ายิงจนเสียชีวิตว่า ได้รับรายงานและสั่งการให้สอบสวนแล้ว ในเรื่องนี้เจ้าหน้าที่ต้องระมัดระวังตัวให้มากอย่างไรก็ตามถ้าปัญหายังเกิดขึ้นอีกจะประสานกับทางทหารให้มากขึ้นกว่านี้ แต่คงไม่เพิ่มจำนวนอาวุธร้ายแรงให้แก่เจ้าหน้าที่ป่าไม้
ป่าไม้
เจ้าหน้าที่คงจะติดอาวุธร้ายแรงขึ้นมากกว่านี้ก็คงจะไม่ไม่มี แต่ว่า อาศัยที่ว่าเราจะต้องทำงานร่วมกับทหารมากขึ้น
อย่างนี้จะมีการเสนอใช้มยี่สิบเจ็ดไหมครับ
เอ่อยังยังไม่ได้ยังไม่ได้อยู่ในนโยบายนะกำลังก็ต้องปรึกษาหารือกันดูก่อน
เห็นคนที่ฆ่านี่เป็นผู้ลักลอบด้วย
ก็เป็นผู้ลักลอบด้วยเป็นพรานไปเข้าไปจับเขาก่อน เมื่อไปจับเขาแล้วประวันรุ่งขึ้นเขาก็แล้วก็ก็ยิงเอา ก็ปรากฏเป็นการที่ไปผูกพันกันอยู่กับอยู่เก่า ก็ขณะนี้ก็กำลังสืบสวนเรื่องเรื่องราวอยู่แต่ได้รับรายงานเรียบร้อยแล้ว
ค่ะต่อกันด้วยเรื่องของโครงการสวนป่าเศรษฐกิจนะคะเพื่อเป็นการกระตุ้นให้ประชาชนนั้นมีจิตสำนึกและช่วยกันในการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่าโดยเฉพาะทางภาคใต้ตอนล่างซึ่งยังมีพื้นที่ป่าอุดมสมบูรณ์ทางด้านกองทัพภาคที่สี่ร่วมกับหน่วยราชการและภาคเอกชนได้จัดโครงการอนุรักษ์ธรรมชาติและสัตว์ป่าสวนป่าพระนามาภิไธยภาคใต้ขึ้นเพื่อร่วมเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลในวโรกาสที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจะทรงเจริญพระชนมพรรษาห้ารอบในวันที่ สิบสอง สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า พลโทกิติรัตนฉายาแม่ทัพภาคที่สี่เปิดเผยว่าสืบเนื่องจากพระราชปณิธานอันแน่วแน่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในการที่จะอนุรักษ์ธรรมชาติและสงวนต้นน้ำลำธารรวมทั้งป่าไม้และสัตว์ป่าโครงการนี้จึงได้เกิดขึ้นโดยความร่วมมือของทุกฝ่ายในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าโตนงาช้างเขตป่าสงวนแห่งชาติวังพาเขาแก้วเขตป่าสงวนแห่งชาติหัวกระมิงเขตป่าสงวนแห่งชาติควนเขาวังและอุทยานแห่งชาติทะเลบัน ซึ่งมีพื้นที่รวม สี่ร้อยเก้าสิบห้าจุดหก ตารางกิโลเมตรโดยจะดำเนินการ สอง ระยะในระยะแรกจะเป็นการจัดสร้างสวนพฤกษศาสตร์และศูนย์วิจัยสัตว์ป่ารวมทั้งสถานที่พักผ่อนหย่อนใจในพื้นที่ประมาณ หนึ่งพัน ไร่จากนั้นในระยะที่สองจะมุ่งเน้นให้ความรู้แก่ประชาชนเพื่อปลูกฝังความรักป่าและสัตว์ป่าตลอดจนการปรับปรุงฟื้นฟูสภาพป่าเสื่อมโทรมรวมทั้งขยายผลการดำเนินงานระยะแรกให้สมบูรณ์ด้วยค่ะ และที่กองพลทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานในตอนเช้าวันนี้นะคะได้มีพิธีต้อนรับทหารใหม่ผลัดที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ค่ะโดยมีพลตรีสำเภาชูศรีผู้บัญชาการกองพลทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานเป็นประธานซึ่งจัดขึ้นเพื่อให้ทหารใหม่นั้นมีความภาคภูมิใจที่เข้ามารับราชการทหารเพื่อรับใช้ประเทศชาติเสมือนอย่างบรรพบุรุษที่ได้สละเลือดเนื้อและชีวิตไว้เพื่อรักษาเอกราชรวมทั้งดำรงไว้ซึ่งสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
และขณะนี้ก็กำลังมีการเตรียมการที่จะสัมมนาสื่อมวลชนสื่อมวลชนไทยเพื่อต้อนรับการประชุมธนาคารโลกที่จะมีขึ้นที่กรุงเทพมหานครนี้นะคะ การประชุมสภาผู้ว่าการธนาคารโลกและกองทุนการเงินระหว่างประเทศซึ่งไทยจะเป็นเจ้าภาพจัดขึ้นที่กรุงเทพมหานครในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้ขณะนี้ทุกฝ่ายได้มีการเตรียมการไว้ทั้งด้านสถานที่ซึ่งได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ใช้ชื่อว่าศูนย์การประชุมนานาชาติสิริกิติ์ นายเรืองชัยมรกานนท์รองผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยได้เปิดเผยว่าในด้านการประชาสัมพันธ์ได้กำหนดขอบเขตที่จะเผยแพร่ข่าวสารโดยเน้นเศรษฐกิจการเงินและสังคมตลอดจนการลงทุนและการส่งเสริมการท่องเที่ยวเนื่องจากจะมีผู้เข้าประชุมถึง หนึ่งหมื่น คนจาก หนึ่งร้อยห้าสิบหก ประเทศและจะมีคณะทำงานทำการประชาสัมพันธ์ซึ่งประกอบด้วยผู้แทนจากกระทรวงการคลังธนาคารแห่งประเทศไทยและภาคเอกชนจะนำสื่อมวลชนต่างประเทศประมาณ ห้าร้อย คนไปชมโครงการพัฒนาพื้นที่ชายฝั่งทะเลภาคตะวันออกและโครงการแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง สำหรับสื่อมวลชนไทยนั้นก่อนการประชุมจะเริ่มให้ข่าวสารโดยจะมีการสัมมนาในปลายเดือนสิงหาคมและต้นเดือนตุลาคมเพื่อเป็นการปูพื้นฐานให้สื่อมวลชนทราบถึงความสำคัญของการประชุมและสามารถติดตามสาระได้อย่างถูกต้องรวมทั้งจะจัดหาล่ามในกรณีที่สื่อมวลชนไทยต้องการสัมภาษณ์ด้วยค่ะ
ค่ะพักกันสักครู่เดี๋ยวชมข่าวกีฬานะคะวันนี้มีเรื่องของเทนนิสเฟรนช์โอเพ่นหมดเลยค่ะ
ขณะนี้แม่น้ำบางสายมีมลพิษสะสมเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งจุดเก้า ล้านตัน เราอยากเห็นการแก้ไขที่เป็นรูปธรรมทันที ไม่รอให้เนิ่นนาน สหยูเนียนเชื่อว่าความรู้สึกเช่นนี้อยู่ในใจคนไทยทุกคน
โรงเรียนเทคนิคพณิชยการจรัญสนิทวงศ์เปิดสอนระดับ ปวช ปวท ปวส บริหารธุรกิจ รอบปกติและค่ำสอนคอมพิวเตอร์ทุกระดับ สมัครที่ซอย สี่สิบเอ็ด ถนนจรัญสนิทวงศ์โทรศัพท์ สี่ สาม สี่ หก หนึ่ง ห้า ห้า ถึงหก
ที่เมืองทองธานี ถนนสายนี้กำลังจะเปลี่ยนไป บนฝั่งขวาใกล้ๆทะเลสาบกว้าง จะกลายเป็นคอนโดมิเนียมหรูที่ได้ทั้งความสะดวกสบายและชีวิตชีวาริมถนน ผสานกับความสงบ งดงามของธรรมชาติริมทะเลสาบ เราเริ่มงานก่อสร้างแล้ว แต่ก็ยังไม่สายเกินไป ถ้าคุณอยากมาอยู่กับเราที่นี่ แวะมาคุยกับเราสิครับ
สีสันของชีวิตวิไลแบบแคลิฟอร์เนีย บ้านวิลล่าแคลิฟอร์เนีย วิลล่าแคลิฟอร์เนีย ถนนติวานนท์ สอบถามวันนี้
หัตถกรรมไทย มรดกศิลปะที่สืบทอดงานฝีมือตราบลูกหลาน เราภูมิใจฝีมือไทย และมุ่งมั่นรักษาเป็นมรดกล้ำค่า ด้วยสินเชื่อหัตถกรรม แรงใจจากธนาคารกรุงไทย
ค่ะสำหรับการแข่งขันเทนนิสเฟรนช์โอเพนที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสเมื่อคืนนี้นะคะก็เป็นรอบที่สี่แล้ว ผลปรากฏว่าสเตฟานเอ็ดเบิร์กมือวางอันดับหนึ่งจากสวีเดน สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ผ่านเข้าสู่รอบ แปด คนสุดท้ายต่อไป โดยพิชิตอันเดรเชอร์คาซอฟจากโซเวียตไป สาม เซตรวด ด้วยสกอร์ เจ็ดต่อหก หกต่อสี่ และ หกต่อสาม เท่ากับที่บอริสเบเกอร์มือวางอันดับสองจากเยอรมนี ซึ่งเป็นคู่ปรับคนสำคัญของเขาชนะฟรานซิสโกคราเวตจากสเปนเมื่อ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนหน้านั้นพอดีเช่นกัน สำหรับผลคู่อื่นๆนั้นจิมคูเรีย มือวางอันดับ เก้า จากสหรัฐชนะทอดมาติน จากสหรัฐเช่นกัน หกต่อสอง หกต่อสาม และ หกต่อสาม และไมเคิลสติช มือวางอันดับ สิบสาม จากเยอรมนี ชนะฟาบริสซองโตโรจากฝรั่งเศส หกต่อสาม หกต่อหนึ่ง และ หกต่อสอง ค่ะ
และจนถึงขณะนี้นะคะก็ได้ตัวนักเทนนิสที่เข้าสู่รอบ แปด คนสุดท้าย ครบทั้งประเภทชายและหญิงเรียบร้อยแล้วค่ะ โดยการแข่งขันประเภทหญิงนั้นจะแข่งครบทั้ง สี่ คู่ในวันนี้นะคะ ได้แก่โมนิก้าเซเลสมือวางอันดับหนึ่งจากยูโกสลาเวียจะพบกับคอนซิต้ามาติเนสมือวางอันดับเจ็ดจากสเปน สเตฟฟี่กราฟมือวางอันดับสองจากเยอรมนีจะพบกับนาตาลีโทชิอามือวางอันดับสิบสามจากฝรั่งเศส กาบริเอล่าซาบาตินีมือวางอันดับสามจากอาร์เจนตินาจะพบกับยาน่าโนวัตนามือวางอันดับหกจากเชโกสโลวาเกียและแมรี่โจเฟอร์นันเดสมือวางอันดับสี่จากสหรัฐจะพบกับอารันซาซานเชสมือวางอันดับห้าจากสเปนค่ะ
ส่วนในประเภทชายนั้นนะคะ วันนี้มีแข่งด้วยกัน สอง คู่ค่ะ คือบอริสเบเกอร์มือวางอันดับ สอง จากเยอรมนีนะคะ จะพบกับแชมป์เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง คือไมเคิลชาง มือวางอันดับ สิบ จากสหรัฐนะคะ และอังเดรอากาซี่รองแชมป์ปีที่แล้ว ซึ่งเป็นมือวางอันดับ สี่ จากสหรัฐนั้นจะพบกับจาคอบฮาลาเซกจากสวิตเซอร์แลนด์ ส่วนอีก สอง คู่ที่เหลือจะแข่งกันในวันพรุ่งนี้คือสเตฟานเอ็ดเบิร์กจะพบกับจิมคูเรีย และไมเคิลสติชจะพบกับฟรังโกเดวินจากอาร์เจนตินาค่ะ
ช่วงนี้เราสองคนคงจะต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ